นางสาวกมลมาศหมกทองค่ะ ในวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตนำเสนอจากการที่พวกเรานะคะ ได้ไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูเป็นครั้งที่ 3 ค่ะ โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยนะคะ เป็นโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งมีการเปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ อยู่ภายใต้การดูแลของท่านผู้อำนวยการนพดลอ่อนพึ่งค่ะ โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยนะคะ มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผสมออนไซต์ควบคู่กันไปค่ะ แล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนเป็นเวลา 6 วัน วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ค่ะ โดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ก็จะเรียนในวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์ค่ะ ส่วนมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ จะเรียนในวันอังคาร วันพฤหัสบดี และวันเสาร์ค่ะ ทางโรงเรียนนะคะจะมีมาตรการการป้องกันนะคะสำหรับนักเรียนที่เข้ามาเรียนแบบออนไซต์นะคะ โดยจะให้นักเรียนนะคะทำการตรวจ ATK มาจากที่บ้านนะคะ แล้วก็นำผลตรวจนะคะ มายื่นให้กับคุณครูที่เป็นหัวหน้าเวรนะคะ ที่ยืนอยู่หน้าประตูโรงเรียนค่ะ ตรวจดูก่อนเข้าโรงเรียนค่ะ และยังมีการสุ่มตรวจ ATK นะคะ หน้าเสาธงในทุกตอนเช้าอีกด้วยค่ะ
ค่ะลำดับหัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 5 หัวข้อด้วยกันนะคะ 1. แผนการจัดการเรียนรู้ 2. โครงการพัฒนาผู้เรียน 3. สังคมมิติ 4. วิจัยในชั้นเรียน 5. ประมวลภาพในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งดิฉันนะคะจะรับผิดชอบในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ รายวิชาพระพุทธศาสนานะคะ โดยในการเริ่มแรกนะคะ ในขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ก็จะมีภาพนะคะ แชร์ให้เด็กๆได้ร่วมกันตอบคำถามนะคะ ว่าภาพนี้เป็นกิจกรรมวันสำคัญของ อะไรนะคะ พอหลังจากที่ สอนนำเข้าสู่เนื้อหาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการ ให้เด็กนะคะออกมาตอบคำถามหน้าชั้นเรียนนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนและสรุปเนื้อหาในการเรียนค่ะ
ส่วนดิฉันนะคะจะทำการรับผิดชอบในนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ก็จะสอนในรายวิชาเศรษฐศาสตร์นั่นเองค่ะ เรื่องระบบเศรษฐกิจนะคะ โดยในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ จะมีการซักถามนักเรียนเป็นช่วงๆค่ะ จะมีกิจกรรมเป็นการใช้PowerPoint ให้เป็นประโยชน์ค่ะ มีการกดตอบคำถามกับนักเรียนในระหว่างทำการเรียนการสอนนะคะ และเวลาจบในการสอนแล้วนะคะ จะมีการให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะจำนวน 10 ข้อผ่าน Google Form นะคะ ก็จะมีทั้ง แบบทดสอบที่เป็นอัตนัยและปรนัยค่ะ
ค่ะในส่วนของดิฉันนะคะจะรับผิดชอบในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ในรายวิชาพระพุทธศาสนาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะแล้วก็ วิชาเศรษฐศาสตร์เรื่องการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศค่ะ โดยมีการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะด้วยวิธีการนำรูปภาพมาให้นักเรียนตอบคำถามนะคะและหลังจากจบการเรียนการสอนแล้วนะคะก็จะมีการสุ่มวงล้อเพื่อให้นักเรียนนะคะออกมาตอบคำถามจากบทเรียนที่ได้เรียนไปค่ะ อันนี้จะเป็น ภาพการจัดการเรียนการสอนนะคะก็จะมีทั้งแบบ onsite แล้วก็ออนไลน์นะคะควบคู่กันไปค่ะโดยนักเรียนที่มา onsite นะคะจะต้องเข้า Google Meet นะคะเพื่อที่จะได้เห็นเนื้อหาบทเรียนที่คุณครูได้แชร์ไปใน Google Meet นะคะที่ให้เด็กออนไลน์ได้เรียนนะคะจะได้เรียนควบคู่กันไปค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโครงการพัฒนาผู้เรียนนะคะ ในกลุ่ม พวกเรานะคะได้ทำโครงการสานสัมพันธไมตรีสู่รั้วนบวนะคะซึ่งนบวนะคะย่อมาจากโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ได้ทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์และส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบร่วมกันค่ะ 2 เพื่อให้นักเรียนมีความอบอุ่นและประทับใจนำไปสู่ความสามัคคี และ สร้างความสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างเพื่อนร่วมระดับชั้นเดียวกันค่ะ
ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อของสังคมมิตินะคะ ซึ่ง พวกเรานะคะได้มีการสำรวจความสัมพันธ์ของนักเรียนในแต่ละห้องนะคะ โดยการให้นักเรียนนะคะกรอกข้อมูลผ่าน Google Form นั่นเองนะคะ ก็ได้แก่ม.1/1 นะคะ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 21 คนม.2/5 จำนวนนักเรียน 24 คน และม.2/11 ม.3/11 นะคะจำนวนนักเรียน 26 คนค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะได้ทำการสังเคราะห์ข้อมูลของนักเรียนนะคะมาทั้ง 3 ระดับชั้นเลยค่ะ ผลปรากฏว่ายังไม่พบปัญหานะคะของนักเรียนที่ถูกทอดทิ้งหรือว่าโดดเดี่ยวเลยค่ะ แต่อาจจะมีนักเรียนบางคนนะคะ ที่มีเพื่อนเลือกน้อยอย่างเช่นนะคะ เพื่อนเลือกน้องเขา1คนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะก็ได้มีการใช้วิธีการเสริมแรงนะคะ โดยการจัดกิจกรรม อาจจะเป็นกิจกรรมคู่หรืออาจจะเป็นกิจกรรมกลุ่มนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะในหัวข้อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิจัยในชั้นเรียนค่ะ ซึ่งวิจัยในชั้นเรียนของดิฉันนะคะ ก็ได้ทำเรื่องทัศนคติของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 ที่มีต่อกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษารายวิชาพระพุทธศาสนาโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยค่ะ ที่ทำวิจัยเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าพบปัญหานะคะ นักเรียนในชั้นเรียน ไม่รู้วิธีการปฏิบัติตนนะคะ ตามหลักของพระพุทธศาสนาการเข้าวัดปัดเด็กนะคะ ยังไม่รู้เนื้อหาหรือว่ามีเด็กบางส่วนนะคะ ที่คิดว่าเนื้อหาพระพุทธศาสนานะคะ ไม่น่าสนใจค่ะ หรือไม่ก็เด็กอาจจะคิดว่า เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวค่ะ หรือยากเกินไปนะคะ จึงทำให้ ในรายวิชานี้ค่ะ เด็กไม่ค่อยสนใจเรียนค่ะ ไม่มีความกระตือรือร้นในการตอบคำถาม ในการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนนะคะ ดิฉันจึง ทำงานวิจัยเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อสำรวจทัศนคติของนักเรียนค่ะ โดยใช้แบบสำรวจ ทัศนคติค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นการวิจัยของดิฉันนะคะ ก็มีชื่อว่าการศึกษาพฤติกรรมการไม่ส่งงานวิชาสังคมศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/16ค่ะ โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย ก็วิจัยนี้นะคะ ก็เกิดปัญหานะคะในห้องเรียนนะคะ ที่ดิฉันได้ทำการ ทดลองสอนมานะคะผลปรากฏว่า นักเรียนในแต่ละห้องอะค่ะ ค้างงานเป็นจำนวนมากเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าวิชาสังคมศึกษามีทั้งหมด5รายวิชานะคะ อาจจะเยอะเกินไปทำให้เด็กนะคะ ไม่สามารถทำงานได้ทันนะ ช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะคะทำให้เด็กนะคะ เบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไรอะค่ะ ซึ่ง ตรงนี้นะคะก็เป็นปัญหาสำหรับผู้สอนนะคะ ทุกชั้นนะคะ ก็จะพบมากที่สุดนะคะ ในช่วงม.ต้นค่ะ พบว่านักเรียนนะคะ มีผลการเรียนที่ต่ำนะคะ แล้วก็มีจำนวนนักเรียนที่ติดศูนย์ติดรอเยอะมากๆเลยค่ะ ในวิจัยชิ้นนี้นะคะ หนูก็ได้มีการคิดว่า หนูก็อยากจะทำปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการส่งงานนะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบของ การส่งงานในชั้นเรียนไปเลย จะได้นักเรียนนะคะ จะได้ไม่มีการบ้านกลับไปทำที่บ้านนะคะ อันนี้น่าจะลดพฤติกรรมการไม่ส่งงานของนักเรียนได้อะค่ะ ค่ะ ซึ่งเครื่องมือวัดของหนูที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็น แบบสังเกตนะคะ แล้วก็แบบสอบถามค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะได้ทำงานวิจัยนะคะ เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาพระพุทธศาสนาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยนะคะ โดยพบปัญหานะคะก็คือ นักเรียนนะคะมีผลการเรียน ต่ำค่ะไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้นะคะจึงทำให้ดิฉันนะคะทำงานวิจัยนี้ขึ้นมานะคะเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะคะ ในรายวิชาพระพุทธศาสนาให้มี ผลการเรียนที่ดีขึ้นค่ะและเป็นไปตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้นะคะโดยเครื่องมือที่ดิฉันจะใช้นะคะก็คือ การทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะ ภาพแรกนะคะก็จะเป็นภาพการจัดบอร์ดนะคะ ในวันมาฆบูชาค่ะ ภาพที่สองนะคะก็จะเป็นการจัดเตรียมสถานที่ในการรับสมัครนักเรียนค่ะ ภาพที่สามนะคะก็จะทำหน้าที่ในการยืนเวรหน้าโรงเรียนในตอนเช้าค่ะ ภาพที่สี่และภาพที่ห้านะคะ ก็จะเป็นการจัดเตรียมสถานที่จัดผ้านะคะ เพื่อเตรียมประชุมผู้ปกครองนักเรียนค่ะ ในโครงการ กีฬาสู่ความเป็นเลิศ กีฬาฟุตบอลค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ พวกเราก็ขอขอบคุณนะคะ คุณครูพี่เลี้ยง คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา และอาจารย์แววระวีลาภเกินค่ะ ที่ให้คำปรึกษาและดูแลพวกหนูนะคะ ตลอด 15 วันค่ะ พวกเรานะคะก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็แหมเหมือนสามคนเหมือนมี dolly เลยเนาะนะคะเลื่อนเลื่อนกันไปเลื่อนกันมาเหมือนมี dolly หมุนรอบ นะคะ จอนะคะ นะคะ อาจารย์แววระวีนะคะ อาจารย์แววสะดวกสะท้อนคิดนักศึกษาไหมเอ่ย
โอเคนะคะสำหรับ โรงเรียนนี้นะคะ จากการที่ได้เห็นนะคะแล้วก็ ดูจากที่นักศึกษานำเสนอมานะคะ ในวันนี้เนี่ยในเรื่องของวิจัยในชั้นเรียนเนาะก็ปริชาติก็วัดในเรื่องของทัศนคตินะคะกมลมาศทำเรื่องไม่ส่งงาน เนาะแล้วก็ธนิดานะคะทำเรื่องเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ นะคะทางการเรียนในวิชาพระพุทธ นะคะ ก็ อยากจะสะท้อนว่านะคะ ก็ควรตั้งนะคะวัตถุประสงค์ ในการวิจัยนะคะให้สอดคล้องกับเรื่องที่จะทำแล้วก็ ต้องดูกรอบ อะไรหลายๆอย่างนะคะว่า มันมีทิศทางไปในทางไหนได้บ้าง นะคะ เป็นห่วงแค่อย่างเดียวนะคะก็คือในเรื่องของวิจัยในชั้นเรียนแล้วก็ ส่วนเรื่องอื่นๆก็คงไม่ห่วงนะคะเพราะว่าได้ไปเห็นมาแล้วนักศึกษาก็มีสัมพันธภาพที่ดีกับคุณครูนะคะแล้วก็คุณครูก็ น่ารักนะคะถึงจะมี คุณครูที่เป็นคุณครูประจำการอยู่ค่อนข้างน้อยมากนะคะแล้วก็เป็นคุณครูที่เป็นคุณครูอัตราจ้างเนี่ยค่อนข้างเยอะมากในหมวดวิชาแต่ ทุกคนก็ดูแลนักศึกษาเป็นอย่างดีนะคะ ก็ อะไรนะก็เป็นห่วงอยู่อย่างเดียวนะคะว่ามันจะขัดอะไรกับกฎของศูนย์ฝึกอีกไหมตอนนี้ก็เริ่มระแวงอย่างเดียวนะคะ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องของศูนย์ฝึกเนาะโอเค ก็ไม่เป็นไรนะคะ